สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากดูโฆษณาให้จบทุกคลิปนะครับทุกไลค์นะครับ นะครับพี่น้อง วันนี้จะมีเมนู ต้มเครื่องใน เครื่องในนะครับ แล้วก็จะมี ลาบก้อยน้ำตกนะครับก้อยน้ำตก แล้วก็จะมีนี่ หมกหน่อไม้นะครับหมกหน่อไม้ขาดไม่ได้ครับ มะเขือ ผักครับผักอัน ที่ วาซาบิของแม่เนี่ยบ่ได้เมื่อบ้านครับบ่ได้บ่ได้กลับบ้านครับไปส่งของครับมาเด้อครับแกงเห็ดคือเก่าครับแกงเห็ด มาเด้อครับ มาเด้อครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี สปป.ลาวนะครับพี่แก้วนะครับพี่แก้ว สวัสดีเอ็ดมินทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมากิน ลงมือครับหิวแล้ว ลูกโดด ผักกาดหน่อยครับผักกาดหน่อยคือสิบ่หินบันไดครับ บ่หินบันได อืม แซ่บครับ วันนี้กินข้าวคนเดียวครับวันนี้ พี่โจ้กลับไปแล้วครับไปไปทำงาน ต้มเครื่องใน แล้วก็ลาบก้อยน้ำตก หมกหน่อไม้ แกงเห็ดขอนใส่บวบผักหวาน ครับเหมือนเดิมตัวนี้เหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าแกงเยอะเมื่อเช้านี้มาเลยครับพี่น้องครับ วันนี้ไม่ได้ทำเองครับวันนี้ ไม่มีเวลาครับไปส่งของตอนค่ำครับ ส่งของให้ทุกเกือบทุกคนเลยเด้อครับ ถ้ามีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผู้รับนะครับส่งให้หมดแล้ว ลูกโดด อืม กระเทียมครับ กระเทียมเพิ่มเพิ่มพลัง เขาว่าเพิ่มพลังครับกินกระเทียม เก็บไม่ได้กินนะ อืม เขาว่าเพิ่มพลัง ไม่รู้จะเอาพลังไปไหน ขายของนี่แหละ แซ่บครับมะเขือนี่แซ่บครับ เอาผักกลับเลย จะแซ่บเด้อครับ อืม หั่นกับสดต้มวัน ต้มแซ่บครับ วันนี้อยู่คนเดียว กินข้าวคนเดียวครับ เผ็ดแล้วครับลูกโดดสองลูกเลย เจอพริกไปพริกเขียวไปสองลูกนี่เผ็ดมากครับ อืม สุดยอด สุดยอดพระเจ้าจอร์จเลย โอ้เผ็ด สวัสดี สบายดี เอฟ ซี สปป.ลาวเด้อครับ โดยเฉพาะพี่แก้ว ย้ำอีกแล้วพี่แก้ว <laughs> เข้าไปเบิ่งทุกเช้าครับพี่แก้วไลฟ์สดนะครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามากดหัวใจให้เด้อครับ อื คันกินอิ่มอิ่มหลายบัดสิไลฟ์สดบ่ได้เลยพอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักหน่อยครับ จะขึ้นขึ้นไลฟ์ขายของนะครับ พอแล้วกินเยอะไม่ได้ อืม เดี๋ยวมันแน่นท้องครับ เขาก็ติดมือเนาะ บ่ได้เล่นดินเนาะหน้าหน้าก็ยังบ่ทันได้ดำเนาะยังบ่ฮอดเวลา เขาติดมือครับ แกงเห็ดขอน ใส่ผักหวาน ดอกกระเจียวหมดแล้วครับ อืม แซ่บๆ กินผู้เดียวก็แซ่บครับ อืม เครื่องใน อืม เครื่องในแซ่บ เจ้านี้เขาทำแซ่บมากครับ วันนี้ไม่ได้ทำเองครับ แบบไม่มีเวลาครับ บ่มีเวลาครับมันนี้ อืม ขมอำลำครับ สุดยอดเลย ต้มครับ ต้ม ต้มเครื่องในครับ สุดยอดสุดยอด อันนี้ หมกหน่อไม้ครับ กินน้อยๆครับ เพราะว่ามันจะแน่นท้อง คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด้อครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ดีๆผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันที่ไลฟ์สดนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย